ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับพี่น้องครับ ช่วงนี้หวยใกล้จะออกครับพี่น้องครับ เลยจัดเมนูง่ายๆเนาะพี่น้องซื้อเปิ้นมาครับปลานิลทอดครับนี่ครับ ได้กินกับแจ่วบองครับแจ่วบองแจ่วบอง มาเด้อครับพี่น้องครับกินข้าวด้วยกันครับปลานิลทอดครับกินกับแจ่วบอง กินกับข้าวนึ่งเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีเวลาได้ก็จัดเมนูเนี่ยกับข้าวกับป๋าให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ช่วงนี้ขอเมนูง่ายๆก่อนนอครับนี่ครับพี่น้องครับแจ่วบองแจ่วบอง จำเนอครับข้าวนึ่งจำเนอครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ เมนูง่ายๆแต่อร่อยสุดยอดครับพี่น้อง มาลงคลิปเด้อเด้อพี่น้องจะลืมเหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปลากระสือเจียวบ้องกระสือครับ เป็นน้ำพริกปลาห้านะครับ น้ำพริกปลาห้าสูตรอีสานนะครับ ชาวบ้านเขากับน้ำพริกห้านะครับ อากาศร้อนแต่ร้อนบ่าไปหน่อย ขนาดเมื่อคืนยังร้อนเลยครับ นี่ยังหมดตันเข้า มีนาเลยนะ เมษาจะปันได้นี่ มาครับพี่น้องครับ เจ้าบอง ข้าวนึ่งจำเนอครับ ตอนนี้ไม่ไม่ทอดครับหวานครับ เนี่ยหวานจักจวก กินเจียวบองก็ได้เห็นรสชาตินะครับถ้ากินน้ำพริกห้า สูตรตั้งทางเหนือก็ได้เห็นรสชาติหนึ่งนะครับ เป็นน้ำพริกห้าเหมือนกัน จะคนละแนวครับ อีสานกับเหนือครับ นะครับแม่ปลา แม่ปลาขาวๆหอมๆครับ ตอนว่าตอนแรกว่าจะตำส้มนะครับตำส้มมะละกอตำเติดนะครับ ไม่ใครมีเวลาครับช่วงนี้ครับ เลยมากินกับน้ำพริกนะ ครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว มีเมนูการทำอาหารเดี๋ยวลงคลิปลงช่องให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับทางกายทางเบียร์เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลกันนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ